พร้อมแล้วตี นี่ไง
เสียงแปรด
ยังไงยังไง <laughs> เอ้ย
ลงมาแล้ว ให้ลงก่อนแล้วค่อยตี
อุ้ย อื้อหือ หมิวทำไร
ปลาช็อกค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ไหน
แปดร้อยไร่ลุงพลค่ะ
อ่าสวัสดี เอฟ ซี ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับ เข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
โอ้นี่แปดร้อยไร่ลุงพลครับ บรรยากาศเช้านี้ครับ อย่างนี้คือดีหรือไม่ดี
ดีค่ะ
ดีตรงไหนอะ
เอ้ย มันเมฆมันครึ้ม
ครึ้มๆแบบนี้ดีต่อการตีเหยื่อปลอม
แต่ ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้ลมมันแรงด้วยอะ
ลมแรงมากนะครับ ดูครับ นึกว่าทะเลนะ อันนี้คือแปดร้อยไร่นครปฐมบ้านเรา ก็เดี๋ยวมาหาผลงานกับปลา
ชะโดค่ะ
ชะโดนะครับ เพราะกระสูบกัดไม่ติดสักที
<laughs>
ใครมีเหยื่อกระสูบดีๆแนะนำหน่อยนะครับ
ค่ะ
ตีกระสูบต้องใช้เหยื่ออะไรนะฮะ วันนี้หาผลงานชะโดไปก่อน เราก็ต้องไปหามุมที่มันลมนิ่งๆหน่อย
อับลมใช่
เพราะว่าอย่างบ่อทรายแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีแบบโซนที่ลมนิ่งๆนะครับ พวกคันบ่อเนี่ยคือมันจะบังลมนะครับ ก็คือจุดที่ เอ่อใต้ลมนั่นแหละ โซนนู้นนะครับ ปลามันจะกัดแค่ช่วงเช้าเนี่ยแหละครับ ต้องเร่งทำเวลาเข้าใหม่ ถึงหมายแล้ว ขอให้อากาศเป็นแบบนี้ทั้งวัน จบคลิปได้แน่นอน พร้อมแล้วตี อะไรอะปลาอะไรอะ
ถูกปะ
ปลาอะไรอะ กัดแน่นๆโอ้ยชะโดป๊อกแต้มแรก เอ
ต้องบอกว่ากัด
อพุ่งออกมากัดนิ่งๆแบบนี้นะครับ โอ้โหหมายแรกนะครับ มาแล้วผอมเนาะ
ผอม
อืมนี่ถ้าอ้วนๆน่าจะมีลุ้นเกือบโลนะ
นี่ ตัวซีดเลยเดินซีดเลยตัว
เอออาโชว์ปลาหน่อย นี่ จุดแรกนะครับ ที่เรามาเนี่ยก็คือจุดที่มันเป็นใต้ลมนะฮะ แล้วก็มีแบบป่าเยอะแบบนี้นะ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นแบบ โล่งๆเลยครับคือมันจะเป็นแบบขึ้นด้านบนเหมือนเป็นหลังคาแล้วปลาเนี่ยจะอยู่ด้านในเนี่ยแหละครับ เราก็ต้อง ตีขึ้นไปบนกอหญ้านะครับแล้วก็เขย่าเวลาเหยื่อที่ลงเอ่อ เวลาตีเหยื่อไปเนี่ยคือมันก็จะดังฟึบนะครับถ้าปลาที่อยู่โซนด้านใต้เนี่ยคือมันก็ จะแหงนแหงนมองแล้วพอเหยื่อทำงานปั๊บเขาก็จะพุ่งออกมากัดเลย แต้มแรกวันนี้ เราเคยเจอแบบว่ากัดพร้อมกันไหมวะหมิว อุ้ย อื้อหือ ค่อยๆลดคันสิปัน จังหวะลดคันน่ะ
โอ้
จังหวะลดคันน่ะหลุดเลยเมื่อกี้ ถ้าล้างไว้อย่างเดียวนะเรียบร้อย
เห็นพวกผู้ชายเขาไปเตะบอลที่ไหนกัน ใจอ่ะ
ไป ไปมองดู นั่นไงไปยังไปอยู่ อยู่ไหม อยู่เหรอ ได้แบบงงๆกำลังคุยกันอยู่ ฮ่า อะไรสป๊อกหรือว่าช่อน
พวกแน่เลยคืนนี้
ใช่ไม่ใช่ อุ้ย ใช่ว่ะ ก็มันอยู่ตรงนู้นแหละโซนนู้นแหละ เขียวป่ะ เขียวป่ะ
เขียวปีเลย เขียวแบบนี้เลยอ่ะ
ก็เลยไม่เอา หรือยังไง คือก่อนหน้านี้มันมีข้อขึ้นนะครับแดงๆนะฮะ แล้วพอเราเข้าเข้าใกล้เนี่ย ไม่รู้มันไปขึ้นตรงไหนแล้วพอมีปลาตามกัดหมิวหมิวอยู่หน้าหมิวเห็นว่าเป็นสีเขียวเหรอ อ๋อก็น่าจะใช่แหละ ก็ก่อนหน้านี้มันมีขึ้น นี่ไง
ยังแปรด
ยังไงยังไง <laughs> เอ้ย
เคยลงมาแล้ว เคยลงก่อนไม่ดี
แล้วแดงๆแบบเนี้ย
เอามากัด
สองทีนะ ยังอยู่ยังอยู่ ของขึ้น
สวยสองตัวเลยว่ะ ช้อนดิช้อนดิช้อนดิ
ใหญ่
ช้อนดิ กี่ตัว
นี่
อ้าวเหรอ
สุดเลย
เรียบร้อยมอเตอร์ไซค์แบตหมด โอ้ย
จริงแล้ว
ดีนะรถอยู่ข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวต้องช่วยกันเอาเรือขึ้น แล้วก็ไปหาอะไรถ่ายต่อ ปลากี่ตัว ตัวเดียวว้าย
ในเมื่อมอเตอร์ไกด์พังเราทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะนี่แหละไอตัวนี้แหละจะเป็นอาหารของเรา จะเล็กจะใหญ่เราก็จะกินให้หมด
แล้วคนมันเยอะแยะปลาตัวแค่นี้
ของน้อยๆนั่นแหละอร่อยพี่
เมนูอะไรดี
นี่ ทอดกรอบปลาชะโดค่ะ
ใส่แป้งเยอะๆหน่อยแล้วกัน
ได้ค่ะ
คือน้ำลายแล้วคนทำ โอ้โหซื้อใหม่ไหม หมิวฮะ
พี่ไม่รู้ว่ามันระบายอากาศ
อ๋อ
นี่แบบเนี้ยพี่เห็นไหม คือไม่งั้นมันกลิ่นมันก็จะอยู่ข้างในนี้ไง
อืม นี่คู่ละแปดบาทปะเนี่ย
บางกลิ่น
ข้างในมีเหยื่ออะไรอยู่ข้างในปะ
ไม่มีค่ะ
ปลาชะโดก้างมันเยอะไหมหมิว
เนี่ยแค่แกนกลางค่ะ
ก็ถือว่าเนื้อเยอะกว่าเนาะ
ใช่เปิดปลาช่อนเลย
จำเป็นต้องบางมากครับเพราะว่า มีน้อย
น้อย <laughs> จะได้กรอบๆไง
คลุกกับแป้งครับอันนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปผสม
น้ำเย็น
ผสมเครื่องเทศไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาแป้งหนาๆหน่อย จะได้กรอบ
เฮ้ยต้องเสียงอย่างนี้ เสียงดีเสียงดี
ชิ้นเท่าไหร่ครับป้าหมิว
สองบาทค่ะ <laughs> คว่ำไปแพงว่ะเออนั่นแหละ เอาเอาอันที่มันเหลืองๆเข้มๆก่อนไอ้อันที่ยังไม่เข้มเดี๋ยวมันจะลอยขึ้นมา
สีเหมือนปลาตั้งโกแล้วอ่ะแป๊บเดียวเอง นี่เรามีน้ำจิ้มไหมเนี่ยวันนี้
มีค่ะ
ซื้อน้ำจิ้มอะไรมา
น้ำจิ้มไก่ค่ะ
อ่าน่าจะเข้าทาง
อืม
ปลาสดๆ
อืม นี่แล้วก็
แล้วตอนนี้เจ๊ทำเป็นกำๆลงมาเลยนะ
ไม่ได้
แต่เหตุการณ์ปวดหลังของหมิวนะนี่แหละครับ
ปั๊บคิดมา
มาครับ อาหารมื้อแรกของวันนี้
โคตรหอม ชิมเปล่าๆก่อน
มับก็ให้ มีรสชาติไหม
อืม อร่อยค่ะ อืม
แป้งมันมีรสชาติอยู่แล้วใช่ไหมอ่าจิ้มไปครับน้ำจิ้มไก่
มีค่ะเบา อ๋อค่ะข้าวเมนูนี้
รสชาติแบบมันมีความคาวความอะไรไหม
ไม่มีเลย
เหรอ
เนื้อบางๆข้างนอกกรอบแป้งข้างในนุ่ม
เมื่อกี้พี่ลองชิมแล้วแล้วก็ลองให้พี่หวานชิมพี่หวานบอกว่าอุ้ยนึกว่าปลาช่อนนึกว่าปลากระพง
อือหือหือ
เนื้อแบบ ไม่มีก้างไม่มีอะไรนะ
ลูกกินกับน้ำจิ้มแบบนี้เข้าหวานหวาน
อืม เกือบจบคลิปไม่ได้เพราะว่ามอเตอร์ไกด์มีปัญหา แบตหมด
คือ
นี่นี่ที่เอาเอ่อไซส์เล็กมาเพราะว่าปลาเนื้อปลาไซส์เล็กเนี่ยเวลามาทอดกรอบเนี่ยมันกำลังดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าไซส์ใหญ่มัน
เปลืองน้ำมันด้วย
เปลืองน้ำมัน
ใช่แค่นี้ก็พอ
อืม จะเอากิโลก็ได้ถ้าถ้าใช้เตะแก้คันอ่ะ
เพราะ คือเราคัดไซส์ไง
อืม
คัดใหญ่ปล่อยไว้ก่อนทำพันธุ์
อ่าใช่ไม่งั้นหมดสิศูนย์พันดิใช่ป่ะ
ใช่
อืม เฮ้ยไม่มีใครห้ามเลย
เราแบบเชิงอนุรักษ์
อ่ะอย่าลืมหาอะไรทานกันด้วยนะครับ เอฟ ซี ยังไงก็ฝากผลงานเตะแก้คันไว้ด้วยนึกถึงชะโดนึกถึง
เด็กแก้คันค่ะ
นึกว่าจะฉีกไปก่อนแล้วครับ
ตอนแล้วก็จะฉีกแหละ ดูฮะ